I got a bottle of Patron and some lights.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ แมนยูเตรียมปล่อยสตาร์ดังช่วงซัมเมอร์นี้เปิดทางแข้งใหม่เข้ามาร่วมทีม เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพิจารณาปล่อยตัวเฟร็ดกองกลางทีมชาติบราซิเลียน ออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเป็นการเปิดทางให้ผู้เล่นคนใหม่เข้ามาทดแทน อย่างเช่นดีแคนไลท์หรือแฟรงกี้เดยอง รายงานข่าวได้ระบุว่าเอริกเทนฮากพร้อมจะรับฟังข้อเสนอจากสโมสรที่สนใจในตัวเฟร็ดหลังจากที่ในฤดูกาลนี้ดาวเตะชาวแซมบ้าวัย สามสิบ ปี ต้องตกไปเป็นตัวสำรองและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังนะครับ ด้วยการซัดไปเพียง สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสอง เกมในซีซั่นนี้ ก็ถือว่าได้โอกาสเยอะนะครับในซีซั่นนี้สำหรับเฟร็ดแต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ เทนฮากต้องการนำเข้ามิดฟิลด์รายใหม่เพื่อเข้ามายกระดับคุณภาพ และเข้ามาช่วยงานคริสเตียนอิริกเซน คาเซมิโร่และบรูโน่เฟอร์นันเดสในปีหน้า ซึ่งการปล่อยตัวเฟร็ดที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปนั้นจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของแมนยูไนเต็ดได้พอสมควร นับตั้งแต่ย้ายจากชัตเตอร์โดเนกในยูเครนมาเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นั้น ห้องเครื่องชาวบราซิเลียนยังโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอมากนะ โดยแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนนะครับได้วิพากษ์วิจารณ์ผลงานอยู่เป็นประจำสำหรับเฟร็ดมีสัญญาเหลืออยู่กับแมนยูไนเต็ดแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ซึ่งทางปีศาจแดงนะครับก็พร้อมที่จะปล่อยตัวออกไปในราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อนำเงินกลับมาเข้าสู่สโมสร และไปซื้อมิดฟิลด์ระดับท็อปที่คาดหวังไว้ทั้งแฟรงกี้เดยองหรือว่าจะเป็นดีแคนไลท์นะครับที่มีค่าตัวอย่างต่ำก็คือ แปดสิบ ล้านปอนด์แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับเห็นด้วยไหมในการขายเฟร็ดในครั้งนี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อที่ข่าวต่อไปเลยนะครับผีระวังเปอร์ตีสับเซอร์จิมบริหารนิดมั่วจัดเอมานูเอลเปอร์ตีอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสวิจารณ์กลุ่มทุนของเซอร์จิมเรดคลิฟบริหารนิดอย่างขาดแนวทางที่ชัดเจนแถมยังมีการแทรกแซงผู้อำนวยการฟุตบอลอีกด้วยกระบวนการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงดำเนินมาอย่างยาวนานนะครับและยังไม่ได้รับข้อสรุปโดยสองตัวเต็งคือเซอร์จิมเรดคลิฟและกลุ่มทุนจากกาตาร์สื่ออังกฤษได้ระบุว่าข้อเสนอของเซอร์จิมเรดคลิฟประเมินมูลค่าสโมสรเอาไว้สูงกว่าอย่างไรก็ตามมหาเศรษฐีผู้ดีถือครองนี้สโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่ด้วยและเปอร์ตีในฐานะผู้คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสได้ออกมาแฉและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับนับตั้งแต่เรดคลิฟเทคโอเวอร์นี้ผมก็ไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้ทำการตัดสินใจภายในสโมสรนั้นเจ้าของแชมป์โลกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เริ่มกล่าวผมไม่รู้เลยว่าพวกเขาต้องการทำอะไรกับสโมสรโดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องของแมนยูไนเต็ดมาเกี่ยวข้องผมยิ่งไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะถอนตัวจากนี้โดยทันทีหรือไม่ความจริงมันทำให้ผมสับสนบริษัทของเรดคลิฟมีบุคลากรมากกว่า หนึ่งหมื่ มื่นเจ็ดพัน คนทั่วโลกและมีรายได้อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านปอนด์แต่พวกเขากลับไม่สามารถบริหารสโมสรนี้ได้ฤดูกาลนี้นิสมีการเปลี่ยนตัวกุนซือและปัจจุบันให้อดีตกัปตันทีมคุมชั่วคราวและตอนนี้รั้งอันดับสิบหมดลุ้นไปเล่นในทั่วยุโรปเรียบร้อยแล้วพวกเขาไม่มีแผนงานที่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำนิดดึงตัวผู้อำนวยการฟุตบอลที่ดีที่สุดอย่างฟอร์เรงกิโซฟีเข้ามาจากลองนักเตะเก่าของอาร์เซนอลกล่าวเพิ่มกิโซฟีเคยสร้างความมหัศจรรย์ในตลาดซื้อขายโดยใช้เงินแค่สามฟังแล้วพอตอนนี้เขาไม่เห็นด้วยอย่างแรงกับการที่สโมสรพยายามยัดเยียดผู้เล่นอย่างอารอนแรมซี่ใครเป็นคนที่ตัดสินใจที่นี้กันแน่ตลอดหลายสัปดาห์หลังเราผู้บริหารไม่มีใครออกมาพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งสิ้นตอนเดือนกุมภาพันธ์เขาบอกว่านี้กำลังจะได้กุนซือคนใหม่ตอนนี้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วแต่เรายังไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นที่นั่นบ้างตลาดซื้อขายกำลังจะเปิดแล้วแต่ผมยังไม่รู้เลยว่านิดและเจ้าของสโมสรต้องการเดินไปในทิศทางไหนเปอร์ตีกล่าวปิดท้ายนะครับหวั่นใจว่าถ้าเซอร์จิมเรดคลิฟเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดได้สำเร็จไม่รู้ว่าทีมจะไปในทิศทางไหนนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับเอเจนต์แจ้งชัดหลังมีข่าวคิมมินแจใกล้ย้ายซบแมนยูเอเจนต์ของคิมมินแจได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่ากองหลังชาวเกาหลีใต้ที่จะย้ายไปเล่นร่วมกับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หนึ่งในตัวแทนของกองหลังนาโปลีได้ออกมายอมรับว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวลูกค้าของเขาตั้งแต่ก่อนย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีแล้วแต่ตอนนี้คิมกำลังโฟกัสกับฤดูกาลนี้ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องอนาคตและไม่เป็นความจริงที่มีการตกลงกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วคิมยังคงมีสมาธิกับการจบฤดูกาลนี้นอกจากนี้เรายังไม่รู้ว่าสโมสรใดในอังกฤษจะได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเอเจนต์ของคิมกล่าวไม่มีการรีบร้อนตัดสินใจอนาคตยูไนเต็ดสนใจเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ที่จีนเราเคยคุยกันถึงเรื่องนี้ขอย้ำอีกครั้งว่ายังไม่มีการติดต่อที่เป็นรูปธรรมและเขายังต้องเข้ากรมในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยคิมมีค่าฉีกสัญญาห้าสิบล้านยูโรนะครับโดยตามรายงานได้ระบุว่าแมนยูไนเต็ดยินดีที่จะยื่นข้อเสนอหกสิบล้านยูโรเพื่อคว้าลายเซ็นแข้งรายนี้มาร่วมทีมปิดท้ายกันที่สตัมป์แนะแม็กควายหนีหลุมผีหาโอกาสลงเล่น ยับสตัมป์ตำนานกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ออกโรงสกิดแฮร์รี่แม็กควายว่าควรย้ายออกจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแม็กควายต้องดิ้นรนหาโอกาสลงสนามนับตั้งแต่การเข้ามาของเอริกเทนฮากและกลายเป็นตัวเลือกสำรองของราฟาเอลวารานกับลิซันโดมาติเนสในฤดูกาลนี้สตัมป์ที่เคยค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันหนึ่ง เชื่อว่าเวลาของแม็กควายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นหมดลงแล้วถ้าผมเป็นแม็กควายคุณลองมองไปที่เขาและผลงานของเขาในฤดูกาลนี้สิผมคงตอบว่าเขาควรย้ายและมันจะดีที่สุดสำหรับเขาเช่นกันเพราะเขาจำเป็นต้องลงสนามสตัมป์กล่าวคุณอยู่ในวัยที่ต้องการลงเล่นคุณจำเป็นต้องเล่นฟุตบอล ดูเหมือนว่าเทนฮากไม่เชื่อใจในตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำคือย้ายไปที่ไหนสักแห่งที่คุณจะได้ลงเล่นในทุกสัปดาห์ ยับสตัมกล่าวปิดท้ายนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Drop it down to the ground. Oh yeah, wow. Shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.